เคยสังเกตไหมคะว่า เวลาเรามีความสุขกับอะไรมากๆ อย่างเช่นเอ่อได้ของใหม่ไปเที่ยวที่สวยๆทำไมความสุขนั้นมันอยู่กับเราแป๊บเดียวเอง สักพักก็จางไปแล้วเราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆ มาเติมอีกแล้ว
อืม ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ แต่จะมองผ่านเอ่อมุมมองของพระพุทธวจนะ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไรทำไมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย พอยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส หรืออารมณ์ต่างๆแล้ว มันถึงนำมาทั้งสุขและเอ่อบางทีก็ทุกข์ตามมาได้
ครับผม
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจแก่นเลยค่ะว่ากลไกมันคืออะไรทำไมการเพลิดเพลินในสิ่งดีๆ มันกลายเป็นทุกข์ได้ แล้วมีทางออกไหมคะ ตามคำสอนนี้
ครับ คือถ้าเริ่มจากภาพรวมที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับ ท่านชี้ว่าโดยปกติเนี่ยทั้งเทวดาและก็มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยก็มีความรื่นรมใจ ยินดี บันเทิงใจ กับสิ่งที่ได้รับผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละครับ
ค่ะ ก็คือรูปสวยๆ เสียงเพราะๆ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสสบายๆ หรือแม้แต่อารมณ์ความคิดดีๆ ในใจเราเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สิ่งเหล่านี้มันดึงดูดเราจริง ๆ นั่นแหละ แต่ทีนี้เอ่อจุดสำคัญที่พระพุทธวจนะชี้ คือการที่เราเข้าไปยินดีหรือเพลิดเพลิน ในสิ่งเหล่านี้มากเกินไปเนี่ยแหละ มันกลายเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ได้
เอ้า ทำไมล่ะคะ การมีความสุขมันไม่ดีเหรอคะ
คือมันไม่ใช่ว่าความสุขไม่ดีนะครับ แต่เพราะว่าไอ้เจ้าสิ่งที่เราไปยินดีไปเพลินเนี่ย ตัวมันเองนะครับ มีธรรมชาติอย่างหนึ่ง คือความไม่เที่ยงแท้
ไม่เที่ยงแท้
ครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีการเสื่อมสลายหรือดับไปเป็นธรรมดา พูดง่ายๆคือมันไม่จีรังยั่งยืนนะครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรอยู่คงทนถาวร
ถูกต้องครับ ทีนี้พอเราเอาใจไปผูกติด ไปยึดมั่นกับสิ่งที่ไม่แน่นอนพวกนี้ คาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นตลอดไป พอถึงเวลาที่มันเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมัน เช่น ความสวยงามมันลดลง เพลงมันจบ หรือความรู้สึกดีๆ มันหายไป
เราก็ผิดหวังเสียใจ
ใช่ครับ ก็เป็นทุกข์ขึ้นมาทันที มันเหมือนเราพยายามจะกำน้ำไว้ในมือ ยิ่งกำแน่นน้ำก็ยิ่งไหลออก การไปยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยง มันก็สร้างทุกข์แบบเดียวกันนี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ พออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ เรื่องความไม่เที่ยงกับการยึดติด แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะคะว่าแบบนี้การที่เราชื่นชมสิ่งสวยงาม หรือมีความสุขกับอะไรที่มันน่าพอใจเนี่ย มันก็ดูเป็นธรรมชาติของคนเรามากๆเลย เออคำสอนนี้กำลังบอกให้เราฝืนธรรมชาติ หรือว่าต้องเลิกมีความสุขไปเลยหรือเปล่าคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ คำสอนไม่ได้บอกให้เราปฏิเสธการรับรู้ หรือทำตัวไร้ความรู้สึกนะฮะ แต่ชี้ไปที่ความต่างในท่าทีของจิตใจมากกว่า
ท่าทีของจิตใจ
ครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่เอ่อพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเนี่ยท่านทรงค้นพบและปฏิบัติ คือแทนที่จะเข้าไปยึดติดนะครับ พระองค์กลับทรงใช้ปัญญาเข้าไปรู้แจ้งตามความเป็นจริง
รู้แจ้งตามความเป็นจริง หมายความว่ายังไงคะ
ครับ การรู้แจ้งในที่นี้คือทรงเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยครับ ถึงธรรมชาติของสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ตั้งแต่เหตุเกิดของมัน ความเกิด ความที่มันตั้งอยู่ไม่ได้ คือความไม่เที่ยงนั่นแหละครับ ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย หรือคือความสุขชั่วคราวที่มันให้ โทษคือความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด และที่สำคัญเลยคือทรงรู้อุบายเครื่องสลัดออก
อุบายเครื่องสลัดออก
ครับ คือหนทางปฏิบัติที่จะทำให้เราปล่อยวาง
อ๋อ หมายความว่าแทนที่เราจะแค่เพลินๆไปกับมันอย่างเดียว เราต้องมีเหมือนกับความรู้ความเข้าใจในตัวมันควบคู่ไปด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ พอมีปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงแบบนี้แล้วเนี่ย จิตใจก็จะไม่เข้าไปผูกติดเหนียวแน่นเหมือนเดิม คือยังรับรู้ได้นะฮะ เห็นความสวยงาม ได้ยินเสียงเพราะๆ แต่ใจมันไม่ถูกมัดติดไว้กับสิ่งเหล่านั้น
ค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนไป หรือมันดับไปตามเหตุปัจจัย มันก็ไม่ได้ทำให้เกิดทุกข์ขึ้นในใจ ก็ยังคงอยู่เป็นสุขได้ เพราะความสุขนั้นมันไม่ได้ผูกไว้กับสิ่งนอกตัวที่ไม่แน่นอน
อืม
แต่มันมาจากความเข้าใจความสงบข้างในมากกว่าครับ
โห ฟังดูแล้วทึ่งมากเลยค่ะ ความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตเราเนี่ย มันเกิดจากการที่เราเผลอไปยึดไปผูกพันกับสิ่งที่รับรู้ ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่เที่ยง
ครับ
ส่วนความสุขที่มั่นคงกว่า มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราพัฒนาปัญญา คือรู้ความจริงข้อนี้ แล้วก็ค่อยๆ ฝึกที่จะคลายความยึดติดลง
ใช่เลยครับ นั่นคือแก่นสำคัญเลย แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราลองไปคิดต่อกันได้นะฮะ ว่าถ้าเราลองเอาหลักการเรื่องความไม่เที่ยง กับการไม่ยึดติดเนี่ย มาปรับใช้กับมุมมองเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราจริง
ค่ะ ทั้งเรื่องความสุขความสำเร็จ หรือแม้แต่ตอนผิดหวัง
กับสิ่งต่างๆ ต่างไปจากเดิมได้มากน้อยแค่ไหน แล้วคำว่าอุบายเครื่องสลัดออกที่ว่าเนี่ย ในทางปฏิบัติสำหรับชีวิตคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย มันอาจจะหมายถึงอะไรได้บ้าง ที่จะนำไปสู่ความสุข ความสงบเย็นในใจได้จริง
เคยนึกถึงจุดเปลี่ยนใหญ่ ๆ ในชีวิตไหมคะ แบบว่าจุดที่เราตัดสินใจแบบหันหลังให้ทางเดิมเลย แล้วไปหาสิ่งใหม่ที่ต่างไปมาก ๆ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เอ่อลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมทิ้งทุกอย่างได้ ทั้งความสุขสบาย ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ครอบครัว อะไรคือฟางเส้นสุดท้าย หรือว่าความคิดอะไรที่จุดประกายการเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นได้ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกช่วงเวลานั้นกันค่ะ คือความคิดความรู้สึกของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่ท่านจะตัดสินใจครั้งใหญ่ออกผนวด เราจะอ้างอิงจากเอ่อคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธวจนะนะคะ เพื่อดูว่าอะไรคือเหตุผลแท้ๆเบื้องหลัง
ๆ ครับ การทำความเข้าใจจุดเริ่มต้นตรงนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การตัดสินใจส่วนตัวของท่านนะ แต่มันเป็นการมองเห็นความจริงบางอย่างของชีวิตแบบทะลุปรุโปร่งเลย ตามที่พระพุทธวจนะบันทึกไว้ ซึ่งมันเหมือนเป็นแรงผลักดัน ให้เกิดการแสวงหาทางพ้นทุกข์อย่างจริงจังขึ้นมา
เอาละค่ะ งั้นเรามาลองตามรอยความคิดท่านกันดู จากพระพุทธวจนะเนี่ยขั้นแรกเลยท่านพิจารณาตัวเองก่อน คือท่านมองว่าตัวเราเองเนี่ยมีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย เป็นเรื่องธรรมดามากๆ
ครับผม
หนีไม่พ้น แล้วก็ยังมีความโศกความเศร้าหมองใจติดมาด้วยอีก
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจคือท่านไม่ได้หยุดแค่นั้น ท่านมองออกไปรอบตัวด้วย แล้วก็เห็นว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่หรือแม้แต่ตัวท่านเองนะตอนนั้นกำลังไขว่คว้ากันอยู่เนี่ย
พวกลูกเมียทรัพย์สมบัติอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ บุตรภรรยา ทาสหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ ในพระพุทธวจนะนี่ระบุละเอียดเลยนะ แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา ท่านเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็มีธรรมชาติเดียวกันเป๊ะเลย
อ๋อ ก็คือต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน
ใช่ครับ มีโศก มีเศร้าหมองเหมือนกันหมด ในนั้นถึงกับใช้คำว่า คนในโลกกันจมติดอยู่ กันมัวเมาอยู่ กันสยบอยู่ ในสิ่งพวกนี้
พอเห็นภาพรวมแบบนี้มันเหมือนมีคำถามใหญ่ๆผุดขึ้นมาในใจท่านเลยนะคะ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคือท่านถามตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไมหนอ เราเองก็มีความเกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แล้วทำไมยังต้องไปมัวแสวงหาสิ่งที่มีธรรมชาติแบบเดียวกันนี้อีกล่ะ
ครับผม
มันเหมือนกับว่าท่านเห็นโทษของมันแล้วนะคะ เห็นข้อเสียของการวิ่งตามสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ให้ความสุขแท้จริง
ถูกต้องเลยครับ การเห็นโทษที่ว่าเนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆ พอเห็นว่าทางเดิมมันก็วนอยู่ในทุกแบบเดิมๆ ความคิดที่จะหาสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยก็เกิดขึ้น
สิ่งที่ตรงกันข้ามหมายถึงอะไรคะ
ก็คือนิพพานครับ ตามพระพุทธวจนะอธิบายว่าเป็นสภาวะที่ไม่มีความเกิด เป็นธรรมที่เอ่อปลอดโปร่งจากเครื่องร้อยรัดหรือกิเลสทั้งหลายนะครับ เรียกว่าเกษมจากโยคะ
อ๋อค่ะ
และที่สำคัญคือไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า คือเป็นเป้าหมายสูงสุดเป็นที่สุดจริงๆ
พอเป้าหมายชัดเจนแบบนี้ทางเดินชีวิตก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยสินะคะ ท่านก็เลยมองชีวิตแบบฆราวาสหรือการอยู่บ้านคลองเรือนเนี่ย เอ่อ พระพุทธวจนะบอกว่าคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี เหมือนกับว่ามันมีข้อจำกัดมีเรื่องวุ่นวายเยอะทำให้ใจขุ่นมัวได้ง่าย
ใช่ครับ เทียบกับการออกบวชแล้ว
ๆค่ะ
การบวชท่านมองว่ายังไงคะ
ท่านมองว่าเป็นโอกาสว่างหรือเป็นประชาเป็นช่องว่าง คือมันเปิดโล่งกว่า เอื้อต่อการปฏิบัติเพื่อเป้าหมายนั้นมากกว่า ท่านเปรียบเทียบด้วยนะคะว่า การจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์จริงๆน่ะ ในชีวิตฆราวาสมันยาก ยากเหมือนสังที่เขาขัดดีแล้ว คือจะทำให้มันขาวสะอาดบริสุทธิ์จริงๆนี่มันไม่ง่ายเลย
อืม
การตัดสินใจครั้งสำคัญก็เกิดขึ้น พระพุทธวจนะเล่าว่า ท่านตัดสินใจออกผนวด ทั้งๆที่ยังหนุ่มแน่นเกศาดำสนิท กำลังอยู่ในวัยหนุ่มเต็มตัว
ทั้งที่พระบิดาพระมารดาท่านเอ่อเสียใจมากทรงกันแสงน้ำพระเนตรนองพระพักตร์แต่พระองค์ก็แน่วแน่ ปรงพระเกศาและพระมัสสุคือโกนผมโกนหนวด ทรงครองผ้ากาสาวพัสตร์แล้วก็เสด็จออกจากเรือนบรรพชา ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนอีกต่อไป
เป็นการตัดขาดจากโลกเดิมจริงๆ
ครับ ตัดขาดโดยสิ้นเชิง เพื่อไปสู่เส้นทางใหม่ที่ท่านเห็นแล้ว แก่นของเรื่องนี้จริง ๆ ก็คือการตระหนักรู้ในความจริง เรื่องความไม่เที่ยงความทุกข์เนี่ยแหละครับ ที่มันไม่ได้มีแค่ในตัวเรา แต่มีในทุกสิ่งที่เราพยายามยึดถือไว้ การเห็นความจริงข้อนี้ชัดๆ ตามที่คำสอนของพระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นนี่แหละครับ เป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ สู่การแสวงหาอิสรภาพหรือนิพพาน
ฟังแล้วก็ชวนให้กลับมามองชีวิตเราเองนะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อเราอาจจะไม่ได้เลือกทางออกบวชเหมือนท่าน แต่การลองนำมุมมองที่พระโพธิสัตว์ค้นพบเนี่ย การมองเห็นธรรมชาติที่ไม่เที่ยง หรือโทษของการยึดติดในสิ่งต่างๆ รอบตัวเราทุกวันนี้ มันอาจจะช่วยเปลี่ยนมุมมองหรือว่าปรับการใช้ชีวิตของเรา ให้เข้าใจโลกมากขึ้น แล้วก็อาจจะทุกข์น้อยลงได้บ้างนะคะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
เป็นเรื่องภัยในอนาคต ห้า ประการ ฟังดูชื่ออาจจะเอ่อเข้มๆนิดนึง แต่จริงๆ แล้วเป็นเรื่องที่เตือนใจได้ดีมากเลยครับ การที่เรารู้หรือมองเห็นภัยพวกนี้ล่วงหน้าเนี่ย มันช่วยอะไรเราได้บ้างทำไมคำสอนถึงเน้นว่า เออ ต้องไม่ประมาทนะ ต้องรีบสร้างความเพียรตั้งแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับปัจจุบันของเราโดยตรงเลย
เนื้อหานี่คือมาจากพระพุทธวจนะเลยนะครับ แล้วก็มีมุมมองที่เราจะมาคุยเพิ่มเติมกัน ว่าแต่ภัยที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ แล้วมันยังแบบเกี่ยวกับเราในยุคนี้ยังไง มาลองดูกันครับคำถามแรกเลยนะครับ ไอ้ภัยในอนาคตที่พระพุทธวจนะตรัสไว้นี่มันคืออะไรบ้างครับ และทำไมเราต้องเพียรแข่งกับภัยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะอ่าภัยเออได้อย่างนี้นะคะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอน หรืออนิจจังที่เราทุกคนต้องเจออยู่แล้ว พระพุทธวจนะท่านชี้ให้เห็นภัยเหล่านี้ ไม่ใช่ให้เรากลัวนะคะ แต่เหมือนการกระตุ้นเตือนให้เกิดความไม่ประมาท หรืออัปปมาทะ แล้วก็เป็นแรงให้เกิดความเพียรหรือวิริยะ ที่จะลงมือทำสิ่งดีๆ ปฏิบัติธรรม หรือที่ท่านใช้คำว่าเผากิเลส เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายคือความสงบภายใน ความหลุดพ้น ก่อนที่อุปสรรคใหญ่ ๆ มันจะมาถึงตัวเรานะคะ เป้าหมายก็คือ เพื่อให้เราเตรียมพร้อมจะได้อยู่เป็นผาสุกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเราเจาะไปทีละข้อเลย ข้อแรก ความแก่ ชราภัย อันนี้ผมเอ่อสงสัยนิดนึงครับ คือ แก่มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินี่นาทำไมถึงเป็นภัยที่ต้องรีบหนีล่ะครับ
ค่ะค่ะ เต็มคำถามที่ดีเลยค่ะ คือตามพระพุทธวจนะเนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าความแก่ไม่ดีนะคะ แต่ท่านชี้ให้เห็นผลของมัน พอเราแก่ตัวลงเนี่ยเอ่อกำลังกายกำลังสติปัญญามันก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ทีนี้การจะทำความเข้าใจธรรมะลึกซึ้ง หรือที่เรียกว่ามนสิการธรรม หรือแม้แต่จะหาที่เงียบๆสงบสงบนั่งสมาธิหรือเสพเสนาสนะอันเงียบสงัดเนี่ยมันก็ทำได้ยากขึ้น มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนะ ตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ ยังมีแรงยังคิดอะไรได้ดีๆเนี่ย คือช่วงเวลาสำคัญมากที่ต้องรีบใช้ทำความดี สร้างความเพียร อย่าปล่อยเวลาให้เสียเวลานะคะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว คือเหมือนกับว่าให้รีบใช้ทรัพยากรคือร่างกายและเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดให้คุ้มค่าที่สุด แล้วภัยข้อสองล่ะครับ ความเจ็บไข้หรือพยาธิภัย อันนี้ก็คล้ายๆกันไหมครับ
คือความแก่เนี่ยมันค่อยๆมาใช่ไหมคะ แต่ความเจ็บป่วยนี่เอ่อบางทีมาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวเลย เพราะฉะนั้นตอนที่ร่างกายยังดีอยู่ ยังแข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วยหรือที่ท่านเรียกว่าอาพาธน้อยเนี่ย ถือเป็นโอกาสทองเลยค่ะ ที่ต้องรีบเร่งปฏิบัติ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าวันไหนสุขภาพจะไม่ไหวแล้ว
ครับ ชัดเจนขึ้นเลยครับ ทีนี้อีก สาม ภัยที่เหลือนะครับ อาหารหายาก ทุพพิฆภัย ภัยจากโจรผู้ร้าย โจรภัย แล้วก็ความแตกแยกในหมู่คณะหรือสังฆเภท อันนี้มันดูเป็นเรื่องข้างนอกตัวเรานะครับ มันมาเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติภายในของเราได้ยังไงครับ
ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ย แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงกับโอกาส แล้วก็บรรยากาศในการฝึกฝนตัวเองมากๆเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเกิดข้าวยากหมากแพง หรือทุพพิฆภัย หรือสังคมวุ่นวาย มีโจรผู้ร้ายเยอะ หรือโจรภัย ผู้คนก็ต้องแบบดิ้นรนเอาตัวรอดใช่ไหมคะ กังวลเรื่องปากท้อง มันยากมากเลยค่ะ ที่จะหาความสงบ หรือจะมีสมาธิ มีใจมานั่งพิจารณาธรรมะ ส่วนความแตกแยกในหมู่คณะสงฆ์หรือสังฆเภท ซึ่งเป็นกลุ่มที่ควรจะสนับสนุนกันเนี่ย ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศการเรียนรู้การปฏิบัติมันเสียไปเลย ทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่าสภาพแวดล้อมภายนอกมันก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องรีบสร้างความมั่นคงจากข้างใน ที่ท่านเรียกว่าอริยทรัพย์ เป็นสมบัติทางใจที่ไม่หวั่นไหวไปตามโลกภายนอกนะคะ
อ๋อ ผมเริ่มเห็นภาพรวมชัดขึ้นแล้วครับ แสดงว่าไม่ว่าภัยนั้นจะมาจากข้างในตัวเราคือร่างกายที่เสื่อมไปตามวัย อย่างความแก่ ความเจ็บ หรือจะมาจากปัจจัยภายนอกที่ไม่แน่นอน อย่างความอดอยาก ความไม่สงบ หรือความแตกแยก ทั้งหมดนี้มันก็คือสัญญาณเตือนว่า โอกาสในการสร้างความสุขความสงบที่แท้จริงของเราเนี่ย มันมีจำกัดหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญที่พระพุทธวจนะพยายามย้ำเตือนอยู่เสมอก็คือ ความไม่ประมาท และการมีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ตลอดไป คือให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง จริงจัง ถ้าเราสามารถสร้างที่พึ่งภายใน หรือเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องได้ก่อนที่ภัยเหล่านี้จะมาถึง ไม่ว่าจะเป็นภัยจากความแก่ ความเจ็บ หรือความวุ่นวายภายนอก เราก็จะสามารถอยู่เป็นผาสุกคือรับมือกับมันได้อย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวค่ะ
สรุปก็คือภัย ห้า ประการจากพระพุทธวจนะนี่เหมือนเป็นนาฬิกาปลุกชั้นดีเลยนะครับ ปลุกให้เราเห็นคุณค่าของเวลาโอกาสในปัจจุบัน ให้เร่งทำสิ่งดีๆ สร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน ก่อนที่เงื่อนไขต่างๆ มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยเหมือนตอนนี้
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายก็คือการสร้างฐานที่มั่นคงทางใจ สร้างความสงบสุขที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับความผันผวนภายนอก ซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการลงมือปฏิบัติอย่างไม่ประมาท ตามคำสอนของพระพุทธองค์นั่นเองค่ะ
ครับผม คือหลักการมองเห็นภัยล่วงหน้า แล้วก็ความไม่ประมาทแบบนี้เนี่ย นอกจากจะใช้กับการปฏิบัติธรรมโดยตรงแล้ว เราพอจะเอาไปปรับใช้กับการวางแผนชีวิตในด้านอื่น ๆ ได้ไหมครับ อย่างเช่น เรื่องการงาน การเงิน หรือการเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ ในโลกยุคปัจจุบันนี้ เราจะประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้าง เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือพลังจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆ พระพุทธเจ้าท่านทรงค้นพบ แล้วก็เอ่อฝากคำสอนเอาไว้ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับ ถึงแก่นพลังของความเพียรที่ไม่ย่อท้อ เอาแบบจากพระพุทธวจนะโดยตรงเลย เราจะมาสำรวจธรรมะสำคัญ สอง ประการ ที่เป็นเหมือนหัวใจเลยนะครับ ของการบ่มเพาะพลังใจอันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์เองก็ทรงปฏิบัติ แล้วก็เน้นย้ำในพระองค์เองด้วย แล้วก็มีบทอธิษฐานจิตอันหนึ่งที่แบบสะท้อนความมุ่งมั่นชนิดที่ว่าโหฟังเราต้องทึ่งเลย เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดตรงนี้กันครับ เอาละครับ มาเริ่มแกะกันตรงนี้เลยดีกว่า ธรรมะสองอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำมากๆในพระองค์เองเนี่ย มันคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าอิงตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะทำสองอย่างนั้นก็คืออย่างแรกเลยความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย คือต้องขยายความนิดนึงนะคะ ว่าอันนี้มันไม่ใช่ความโลภนะ ไม่ใช่แบบอยากได้ไม่สิ้นสุด แต่มันเป็นทัศนคติที่ไม่หยุดนิ่งอะค่ะ ไม่ใช่ว่าพอใจแล้วกับความดีที่ทำได้ แต่มีฉันทะ มีความปรารถนาที่เอ่ออยากจะพัฒนาคุณธรรมความดีให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนอย่างที่สองก็คือความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการทำความเพียรหรืออัปปติวานีค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือความมุ่งมั่น ตั้งใจจริงแบบไม่ท้อถอยเลย ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไร แล้วที่สำคัญมากนะคะ คือทั้งสองอย่างนี้ต้องทำด้วยความไม่ประมาท คือต้องมีสติกำกับรู้ตัวอยู่ตลอด ไม่ใช่ทำแบบเลื่อนลอยค่ะ
เอ๊ะ ตรงประเด็นไม่รู้จักอิ่มในกุศลนี่ฟังเผินๆนะครับ มันอาจจะ เออ คล้ายๆ กับความทะเยอทะยานที่มันไม่สิ้นสุด จนอาจจะทำให้เราเครียดได้ อันนี้มันต่างกันยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมันต่างกันตรงเจตนาแล้วก็ผลกระทบต่อจิตใจเรานะคะ ความไม่รู้จักอิ่มในกุศลเนี่ยมันมาจากปัญญา มาจากความเข้าใจที่ถูกต้อง เป้าหมายคือทำความดีเพื่อขัดเกลาตัวเอง เพื่อประโยชน์สุขจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อหน้าตาหรือเออการแข่งขัน มันก็เลยนำมาซึ่งความสุข ความเจริญงอกงามในใจ ไม่เหมือนความเครียดจากความทะยานอยากทางโลก ที่มันมักจะมีอัตตา มีความยึดมั่นเข้ามาเกี่ยวเยอะค่ะ
อ๋อครับครับชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ แล้วหลักการความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการทำความเพียรล่ะครับ ที่ว่าต้องเด็ดเดี่ยวไม่ท้อถอยเนี่ย เหมือนจะมีตัวอย่างที่ทรงพลังมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้แบบน่าทึ่งมากๆ แล้วก็แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวแบบสูงสุดเลยนะคะ คือการตั้งความเพียรอันไม่ถอยกลับด้วยการอธิษฐานจิต ที่พระพุทธองค์ทรงตั้งปณิธานไว้ในพระพุทธวจนะนะคะว่า หนัง เอ็น กระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดห้างไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะบรรลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรเสียเป็นมิไม่
โห
ค่ะ คือการตั้งปณิธานแบบนี้มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะคะ แต่มันคือการเตรียมใจเลยว่า พร้อมจะรับมือกับความยากลำบากถึงที่สุดจริง ๆ แสดงให้เห็นเลยว่าท่านเข้าใจว่าการจะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทจริง ๆ ค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ คือมันเห็นภาพความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วด้วยหลักการที่มันแน่วแน่ขนาดนี้ พระพุทธองค์ทรงบรรลุเป้าหมายสูงสุดของพระองค์ได้ยังไงครับ
ก็ด้วยหลักการนี้นะคะ พระองค์ทรงตรัสรู้ธรรม บรรลุถึงสิ่งที่เรียกว่าอนุตตรโยคะเขมธรรม ถ้าอธิบายง่าย ๆ ก็คือ สภาวะที่มันเกษมปลอดภัยจากกิเลสเครื่องผูกมัดทั้งปวง เป็นความสุขความสงบที่แบบยอดเยี่ยมที่สุด หรือก็คือพระนิพพานนั่นเองค่ะ และพระองค์ก็ตรัสไว้นะคะว่าบรรลุได้ด้วยความไม่ประมาท ซึ่งก็คือการมีสติตั้งมั่นอยู่ตลอด ไม่ปล่อยปละละเลยในกุศลธรรม แล้วก็การทำความเพียรที่เราคุยกันมานี่แหละค่ะ ถือเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆเลย
ครับ แล้วสำหรับคนอื่นๆล่ะครับ อย่างเราเราท่านๆ ที่อยากจะเดินตามรอยพระองค์ท่านบ้าง มีคำแนะนำไหมครับว่าจะบรรลุเป้าหมายแบบเดียวกันได้ไหม หรือว่ายังไง
มีค่ะ พระพุทธองค์ก็ทรงชี้แนะไว้นะคะ ในคำสอนเลยว่า ถ้าหากภิกษุหรือผู้ปฏิบัติธรรมคนไหนก็ตามเนี่ย ตั้งความเพียรอันไม่ถอยกลับ ด้วยการอธิษฐานจิตแบบเดียวกันนี้เลย คือทุ่มสุดตัวไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ก็จะสามารถบรรลุที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรยิ่งกว่าได้ ซึ่งก็คือพระอรหัตผลหรือพระนิพพานนั่นเองค่ะ สามารถบรรลุได้ด้วยปัญญาของตัวเองในทิฏฐธรรม
ในทิฏฐธรรม
ใช่ค่ะ คือเห็นผลได้ประจักษ์ชัดในชาตินี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้า แล้วก็จะสำเร็จได้ต่อการไม่นานด้วยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ แสดงว่าถ้าเราทำจริงจังทำถูกทางเนี่ย ผลสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกลเกินความพยายามของเราค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วหลักการเรื่องความไม่หยุดพัฒนาความดีกับความมุ่งมั่นไม่ท้อถอย นี่มันน่าจะมีประโยชน์กว้างกว่าแค่เรื่องการปฏิบัติธรรมเพื่อมุ่งสู่นิพพานอย่างเดียวนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ หลักการนี้จริง ๆ มันทรงพลังมากๆ แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้กับทุกเป้าหมายในชีวิตเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างเช่น นักกีฬาที่แบบฝึกซ้อมไม่หยุดเลยก็คือไม่รู้จักอิ่มในทักษะ แล้วก็สู้ต่อแม้ว่าจะบาดเจ็บหรือแพ้มา อันนี้ก็คือความเพียรไม่ถอยกลับ
ครับครับ
หรือนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องทดลองซ้ำไปซ้ำมา เพื่อค้นหาสิ่งใหม่ ๆ หรือแม้แต่เรื่องทางโลกเลยอย่างการสร้างธุรกิจ การที่ไม่พอใจแค่ความสำเร็จเดิมๆ แล้วก็ยืนหยัดแก้ปัญหาไป แม้จะเจอวิกฤตต่างๆ นี่คือหัวใจเดียวกันเลยค่ะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม
สรุปได้คมคายมากครับวันนี้ สิ่งที่เราได้เจาะลึกจากพระพุทธวจนะกัน ก็คือ พลังมหาศาลของความเพียรที่ไม่เคยยอมแพ้จริง ๆ ซึ่งมันเกิดจากใจที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาในสิ่งที่ดีงาม แล้วก็ต้องประกอบกับการมีสติ ไม่ประมาทอยู่เสมอด้วย นี่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในทุกเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ เป็นหลักการที่ทรงพลังมากๆครับ อ่าแล้วมีแง่มุมอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่เราอาจจะนำไปขบคิดต่อได้จากคำสอนนี้
ค่ะ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ให้เราลองนำไปใคร่ครวญต่อนะคะ คือคำว่าความไม่ประมาทที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ควบคู่กับความเพียรเนี่ยค่ะ มันมีความหมายลึกซึ้งแค่ไหน ในทางปฏิบัติจริง ๆ ของเรา การที่เรามีสติรู้ตัวอยู่เสมอในทุกขณะ ไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอย หรือว่าเอ่อละเลยในสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ย มันจะช่วยค้ำจุนแล้วก็เพิ่มพลังให้กับความเพียรอันเด็ดเดี่ยวที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ให้มันทรงพลังยิ่งขึ้นได้ยังไงบ้างคะ ไม่ใช่แค่ในการฝึกจิตอย่างเดียวนะคะ แต่รวมไปถึงการทำงาน การเรียนหนังสือ หรือการทำตามปณิธานใด ๆ ก็ตามในชีวิตของเราให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้นะคะ อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ